หนึ่งสองสาม สามสี่หนึ่งสองสามสี่ สามสี่หนึ่งสองสามแล้วก็ G แล้วก็ G ล่าง แล้วก็ C สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ดนตรีคือลักษณะของเสียงที่เรียบเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ โดยมีแบบแผนและโครงสร้างที่ชัดเจน มนุษย์ไม่เพียงแต่ใช้ประโยชน์จากดนตรีเพื่อความสุนทรี หรือเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะคะ การใช้ดนตรีเพื่อบำบัดรักษาโรคกำลังเป็นสิ่งที่หลายคนสนใจในยุคปัจจุบัน แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ดนตรีบำบัดหรือ music therapy ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น
ลาโซมีเรสามสี่
Couldn't swallow and it swallow me whole. Another lie hard to follow till it follow me home and like that.
จังหวะของเสียงดนตรีมีผลต่อจังหวะการเต้นของหัวใจ การทำงานของกล้ามเนื้อ เมื่อฟังดนตรีที่มีจังหวะช้านุ่มพลิ้ว จะสร้างความสงบและลดความบาดเจ็บให้แก่ผู้ป่วยได้นะคะ และถ้าอยากให้เกิดความผ่อนคลายลดความกังวล ควรฟังดนตรีที่บรรเลงสดประเภท Live Music
เมื่อปีที่แล้วนี่ผมมีอาการไม่สบายอย่างมากนะครับ แล้วก็เรียกว่าสภาพจิตใจตอนนั้นก็ค่อนข้าง สับสนวุ่นวายนิดหน่อย แต่ว่าในสภาพตอนนั้นเนี่ยที่เราไม่สบายเนี่ยจิตใจเราจะอยู่กับเรื่องความเจ็บปวด แล้วก็เรื่องของดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยทำให้เรามีสมาธิไม่จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ช่วยให้จิตใจเราสงบมากขึ้น เรื่องของความเจ็บปวดก็เรียกว่าบรรเทาได้เยอะ
สักห้า หนึ่งสองสามสี่
ดนตรีบำบัดไม่มีกระบวนการและรูปแบบที่ตายตัวค่ะ แต่จะเป็นการบำบัดตามความเหมาะสมของผู้ที่เข้ารับการบำบัดของแต่ละคน นอกจากจะเป็นผลดีที่เกิดขึ้นทางร่างกายแล้วนะคะ การใช้ดนตรีบำบัดมักทำให้ผู้ป่วยได้รับการบำบัดทางด้านจิตใจด้วยค่ะ
สองสามอีกทีค่ะย้อน ประโยชน์ที่ผู้ใหญ่จะได้รับในการเรียนเปียโนนะคะ จะแบ่งเป็นหลักใหญ่ๆได้สองทาง คือทางร่างกายกับทางจิตใจ คือถ้าเป็นทางร่างกายก็เช่นอาการปวดนิ้ว ปวดตามข้อเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับการออกกำลังกาย ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น มีอาการปวดน้อยลงอย่างเงี้ย แต่ทางสภาพทางจิตใจมันก็จะเป็นการที่เขาจะ มีจิตใจที่สดชื่นขึ้น ห่อเหี่ยวน้อยลง ที สองไม่เป็นไร ที สองมี เรแล้วก็อีมือซ้าย อ่า
เห็นผมเล่นดนตรีคลาสสิกแบบนี้ แต่ว่าผมเองก็ชอบฟังเพลงแนวอื่นนะครับ การที่เราเป็นอาจารย์ทางด้าน ดนตรีคลาสสิกเนี่ยนะครับ มันไม่จำกัดที่จะต้องฟังแต่เพลงคลาสสิกอย่างเดียว ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบเพลงในแนวต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นในแนวร็อกไปตั้งแต่ soft rock จนถึง hardcore อีกประเภทหนึ่งที่ชอบมากคือเพลงประเภทฮิปฮอป ในดนตรีประเภทฮิปฮอปเนี่ยหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความรู้ทางด้านดนตรีแน่นอนหนึ่งคือเรื่องของจังหวะสองคือเรื่องการผสมผสานกันระหว่างเนื้อหาของเพลงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงกับสิ่งที่เป็นดนตรีที่เป็นสิ่งละเอียดอ่อน
คุณผู้ชมที่เคยคิดว่าดนตรีคลาสสิกกับดนตรีร็อกจะไปด้วยกันไม่ได้ คงต้องเปลี่ยนความคิดแล้วล่ะค่ะ ก็เหมือนกับดนตรีบำบัดไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพลงคลาสสิกช้าๆ จึงจะเหมาะกับการใช้บำบัดผู้ป่วยทุกประเภทค่ะ ดนตรีที่มีจังหวะเร็วจะเพิ่มพลังให้แก่ร่างกาย เกิดความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า หัวใจของการใช้ดนตรีบำบัดจึงขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ป่วยด้วยนะคะ การบำบัดจึงจะได้ผลมากที่สุด